รอแล้วมาเนินนานเพียงหนึ่งใจกับทางที่โรยเอาไว้ด้วยขวากน้ำถูกแลมขมทิ่มแทงจนมันแทบจะทนไม่ไหวชีวิตทำไมยากเย็นขนาดนั้นสองมือจะมีเรียวแรงขนาดไหนขอแค่หัวใจของคน ยังยืนยันจะไม่ท้อใจในค่ำคืนที่ฟ้านั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเทอเป็นแสงนำไปในคืนที่ลงทางวันเวลาไม่เคยจะหยุดเดินอย่างไรเราคงต้องเดินไปกับมัน เก็บทุกๆความผิดพังเป็นคำเตือนให้เราเข้าใจชีวิตเริ่มต้นที่คำบกฝ่าฟันขอเพียงใจเราเท่านั้นไม่หวั่นไหวบทชีวิตของเราเราจะทำให้มีความหมายในคำาืืนที่ฝันนั้นไม่มีดาวอยู่ตรงนี้ ฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักเธอเป็นเสงนำไปในคืนที่ลงทางกับที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุดหมายรับได้ที่ปลายทองฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้าย ความเดียวดายในคืนเน็บหนาวแงมองฟ้ายังคิดถึงวันเก่ามันคงจริงที่ทางยาวไกลก่อนหัวใจภาวน้ากับความมืดมิดขอให้พลังชีวิตยังคุ้มของเราอยู่เติมพลังให้ใจดวงนี้ไม่ยอมแพ้ ไม่ยอมแพ้ในค่ำคืนที่ฟ้าเธอทายใจคอนยังตรงนี้และฉันยังคงก้าวไปยังคงมีรักแท้เป็นแสงนำไปในคืนที่ลงทางกับที่ที่ความฝันนั้นพร้อมเป็นเพื่อนตายเส้นทางนี้ฉันยังมีจุด หมายตราบใดที่ปลายท้องฟ้ามีแสงรำไรจะไปจนถึงแสงสุดท้ายจนถึงแสงสุดท้ายจนถึงแสงสุดท้ายตราบใดที่ปลายท้องฟ้าตราบใดที่ปลายท้องฟ้า ยังมีแสงลำไลจะไปให้ถึงแสงสุดท้าย